สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง First Lazy นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเรามาอยู่กันในช่วงรีวิวอะไรดีนะ ซึ่งสิ่งที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้นะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ เป็นแป้งออกใหม่จากแบรนด์ four U two นะคะ คือช่วงนี้เนี่ย four U two ก็คือออกเก่งมากทั้งแป้งทั้งลิปเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเขาจะมีชื่อรุ่นว่า four U two Babe Skin Youth Mineral Powder เอส พี เอฟ ยี่สิบสอง พี เอ สามบวกนะคะ หรือว่าเรียกสั้นๆว่าแป้งเบ๊บนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นตัวกล่องแพ็กเกจของเขานะคะ ทุกคนจะออกแนวแบบมินิมอลเป็นสี earth tone นะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาตัวตลับของเขาค่ะทุกคน ตลับก็จะเป็นตลับกลมแบบนี้เลยนะคะ ที่ด้านหน้าเนี่ยเขาจะเขียนว่า four U two four U two Cosmetic นะคะ ที่ด้านหลังนะคะเขาก็จะมีเบอร์บอกนะคะที่ด้านในนะคะ เปิดออกมาก็จะเจอตัวกระจกแล้วก็ตัวพับนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราได้ใช้ไปแล้วนะคะ ทุกคนตัวพับของเขาสามารถใช้งานได้จริงนะคะ จะเป็นพับแบบนุ่มๆแน่นๆลงแป้งได้ดีเลยสำหรับตัวแพ็กเกจของเขาเนี่ยนะคะ ก็คือน่ารักเล็กกระทัดรัดจับถนัดมือพกพาง่ายเลย แต่ว่าคือน้ำหนักของเขาอ่ะอาจจะค่อนข้างเบาหน่อยนะคะ ทุกคนสำหรับคำเคลมนะคะ ทุกคนเขาเคลมว่าเป็นแป้งพับเนื้อเนียนละเอียดผสมรองพื้นนะคะ ช่วยอำพรางจุดด่างดำของเราแล้วก็ปรับผิวให้เนียนกระจ่างใสค่ะ พร้อมคุมมันแล้วก็กันแดดนะคะ ด้วย เอส พี เอฟ ยี่สิบสอง พี เอ สามบวกนะคะ เขาเนี่ยจะช่วยเซตผิวของเรานะคะ ให้แมทดูสวยเป็นธรรมชาติ ไม่เป็นคราบ ไม่ไหลเยิ้มระหว่างวันนะคะ แล้วก็ตัวเนื้อเนี่ยบางเบาไม่หนักผิวด้วย แล้วก็ยังปกป้องผิวจากรังสี ยู วี เอ แล้วก็รังสี ยู วี บี ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับตัวนี้เนี่ยเขามีสารสกัดของกุหลาบแล้วก็วิตามิน อี ด้วย ก็คือจะช่วยบำรุงผิวของเราให้มีความกระจ่างใส แล้วก็จะช่วยต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับรุ่นนี้เนี่ยเขาจะออกกันมาทั้งหมดสามเฉดสีนะคะ คือจะมีเบอร์ ศูนย์หนึ่ง เหมาะกับคนผิวขาว เบอร์ ศูนย์สอง เหมาะกับคนผิวกลาง เบอร์ ศูนย์สาม เหมาะกับคนผิวสองสีนะคะ ซึ่งสีที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้นะคะ ก็คือเบอร์ ศูนย์สอง ค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาสวอตสีกันเลยค่ะ นี่ค่ะ สีของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ คนผิวกลางหรือว่าคนผิวขาวเหลืองเนี่ยคือสามารถใช้เบอร์ ศูนย์สอง นี้ได้เลย นี่นะคะ แล้วก็เนื้อแป้งที่เราเอามาสวอตบนมือนะคะ ทุกคนคือเนื้อนุ่มมาก แล้วก็คือเขามีสัมผัสที่บางเบามากๆเลย ก็เดี๋ยวเราจะมาลงกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลงครึ่งหน้านะคะ จะได้เปรียบเทียบ finish ผิวให้ทุกคนดู อันนี้คือจะเป็นผิวหน้าที่ไม่ได้ลงรองพื้นนะคะ ทุกคนลงสกินแคร์ไปแล้วก็มีลงคอนซีลเลอร์ไปที่ช่วงใต้ตานะคะ เพราะว่าตัวน้องเนี่ยเป็นแป้งผสมรองพื้นอยู่แล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะทาตัวน้องเดี่ยวๆเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคนลงไปเสร็จเรียบร้อยครึ่งหน้าแล้วนะคะ ให้ดู finish ผิวคือเขามีความเป็นธรรมชาติมากๆ นี่คือข้างที่ยังไม่ได้ลงนะคะ นี่คือข้างที่ลงไปแล้ว คือหน้าของเราเนี่ยคือจะมีความเรียบเนียนขึ้น แต่แบบคงความเป็นผิวเราอะทุกคนมีความเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการปกปิดเนี่ยอาจจะไม่ได้ปกปิดได้มากนะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามีรอยสิวแล้วก็มีสิวตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองแท็บเพิ่มให้ทุกคนดูนะ ไม่แน่ใจว่าในกล้องจะเห็นชัดหรือเปล่านะคะ ตรงนี้ นี่ คือเขาก็สามารถปกปิดได้ในระดับหนึ่งนะคะ ทุกคนเนี่ยพอแท็บเพิ่มไปเนี่ยก็ปกปิดได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้ปกปิดได้ขนาดนั้นนะคะ ด้วยความที่น้องเนี่ยเป็นเนื้อบางเบานะ การปกปิดของเขาก็คือจะประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนก็คือจะช่วยให้รอยดำรอยแดงของเราเนี่ยดูจางลงนะคะ แต่คือส่วนตัวเราชอบนะ เพราะว่า finish ผิวที่ได้ออกมานะคะ คือมีความเป็นธรรมชาติมากๆ อย่างที่บอกเลยว่าเหมือนผิวเราที่แบบว่าเป็นผิวแบบเรียบเนียนน่ะทุกคน แล้วก็สำหรับสีเบอร์ศูนย์สองนะคะ ก็คือเข้ากับผิวของเราเลย นี่นะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาลงอีกข้างหนึ่งแล้วก็ลงคอกันเลยค่ะ ลงข้างหน้าและคอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน finish ผิวคือดีมากเบาสบายหน้ามากๆเลยไม่หนักหน้าเลยนะคะ แล้วก็สัมผัสตอนนี้เนี่ยคือเขาจะมีความแบบนุ่มๆลื่นๆนะคะ ทุกคนแล้วก็ตัวแป้งตัวเนื้อแป้งของเขาเนี่ยคือละเอียดมากๆเลย โอเค ก็เดี๋ยวเราขอตัวไปแต่งหน้าให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดู finish ผิวแล้วก็กลับมาสรุปกันค่ะ ไปแต่งหน้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนนี่ก็คือจะเป็น finish ผิวที่ได้เลยนะคะ ยังยืนยันคำเดิมเลยว่า finish ผิวเขาคือมีความเป็นธรรมชาติมากบางเบาสบายหน้ามากๆนะคะ ผิวหน้าก็คือมีความเรียบเนียนมากๆเลย นี่ผิวจะออกมาเป็นอย่างนี้ อันนี้คือเราไฮไลท์ไปนะคะ คือเขาจะเป็นแบบเออผิว matte ใช่ไหมทุกคน อันนี้ก็คือจะไฮไลท์ไปให้หน้ามีความเล่นแสงนะคะโอเค แล้วก็ที่เราได้ทดสอบไป แปดถึงเก้า ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นวิดีโอให้ดู แต่จะบอกก่อนว่าเราเป็นคนผิวผสมนะคะ ช่วง T-zone จะมันมาก แล้วก็วันที่เราทดสอบไปเนี่ย ก็คือเราใช้น้องเขาแบบนี้เลยนะคะ ไม่ได้ลงรองพื้นก็คือลงแค่ตัวนี้เดี่ยวๆเลยนะ คือวันนั้นอ่ะหลังจากที่ลงไปประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงนะคะ เราก็ไปส่องกระจกดู แล้วแบบเออมองผ่านๆอ่ะทุกคน มันดูเหมือนหน้าเราอ่ะไม่มีความมันนะคะ เราก็แบบว่าเฮ้ยปกติอ่ะหน้ามันจะต้องมีความมันแล้วนะ ก็เลยแบบเอานิ้วแตะๆดูที่จมูกนะคะ ก็คือสรุปว่าหน้าของเราอ่ะมันมีความมันแต่ finish ผิวที่เราเห็นอยู่ตอนนั้นน่ะทุกคนมันเป็น finish ผิวที่แค่มีความเงาเงาอ่ะไม่ได้ดูถึงกับมันนะคะ เราก็รู้สึกว่าเออเขาสามารถควบคุมความมันได้เลยนะ แล้วก็พอผ่านไป แปดถึงเก้า ชั่วโมงนะคะ finish ผิวก็คือจะเป็นประมาณนี้เลย คือหน้าจะมีความมันนะคะ แต่ไม่ได้มีความที่ดูเยิ้มเลย เราก็เลยเอากระดาษซับมันมาซับนะคะ ก็คือมีความมันหลักๆเลยเนี่ย ก็คือจะเป็นที่จมูกที่ร่องจมูกที่คางนะคะ แล้วก็ที่หน้าผากเนี่ยคือจะ มีแค่เล็กน้อยพอซับออกมาแล้วความมันก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เราจะใช้กระดาษซับมันแค่หนึ่งแผ่นนะคะ แล้วก็พอซับเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย finish ผิวก็คือจะกลับไป matte เหมือนเดิมเลย ที่เราจับจมูกให้ทุกคนดูนะคะ ก็คือจะให้ทุกคนดูที่ร่องจมูกว่าเออเขาไม่เป็นคราบเลยนะ แล้วก็สำหรับตัวนี้นะคะ ทุกคนถ้าเวลาที่หน้าเรามันมีเหงื่อออกแล้วเราใส่แมสเนี่ยก็คือเขาจะมีติดแมสบ้างนะคะ ตรงจมูกตรงนี้นะคะ แต่จริงๆอ่ะเราไม่ได้ซีเรียสอะไรนะ เรารู้สึกว่าเออมันก็เป็นปกติอยู่แล้วนะคะ ที่พอมีความมันแล้วเขาก็อาจจะหลุดออกมาได้นะสำหรับความรู้สึกของเราหลังจากที่ได้ใช้นะคะ ก็คืออย่างที่พูดมาตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่าเราชอบ finish ผิวของเขามาก finish ผิวดีนะคะ แล้วก็สำหรับคำเคลมของเขาเนี่ยที่บอกว่าเนื้อบางเบาผิวเป็นธรรมชาตินะคะ ไม่หนักหน้าเบาสบายหน้าอะไรเนี่ยคือตรงตามคำเคลมของเขาทุกอย่างเลย แล้วก็ในเรื่องของการคุมมันนะคะ เรารู้สึกว่าเขาคุมมันได้ค่อนข้างดีเลย แต่จริงๆก็ขึ้นอยู่กับผิวของแต่ละคนนะคะ ทุกคนเพราะว่าเออแต่ละคนเนี่ยอาจจะมีความมันที่ไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็เวลาที่หน้าของเรามีความมันเนี่ยพอซับเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็คือสามารถเติมเขาได้ในระหว่างวันเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราชอบมากๆเนี่ยก็คือเขาไม่ drop เลย แต่งหน้าไปยังไงก็คือยังอยู่อย่างนั้นเลยนะคะสำหรับเรื่องการปกปิดนะคะ คือเขาสามารถเบลอรูขุมขนได้นะคะ ทุกคนแต่อาจจะไม่ได้ปกปิดได้ขนาดนั้นนะ คืออย่างที่เราบอกไปเลยสำหรับใครที่อยากจะได้การปกปิดหน่อย หรืออยากจะได้ผิวที่มีความเล่นแสงหน่อยนะคะ ก็สามารถใช้คู่กับรองพื้นหรือว่า cushion ได้เลยนะ เพราะว่าเขาเป็นแป้งผสมรองพื้นที่เนื้อบางเบามากๆเลยค่ะ แล้วก็สำหรับโทนสีที่ออกมานะคะ ก็คือจะเป็น undertone เหลืองเหมาะกับสีผิวของสาวไทยเลย แล้วก็เราคิดว่าเราจะได้ใช้น้องเขาเป็น everyday look แน่นอนนะคะ เพราะว่าเออชอบงานผิวมากๆ แล้วก็สำหรับแพ็กเกจนะคะ ก็คือเป็นมินิมอลแบบน่ารักน่ารักเล็กกระทัดรัดพกพาง่ายเลยนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกไปเลยว่าน้ำหนักของน้องเขาเนี่ยอาจจะเบาไปนิดนึงนะคะ แต่จริงๆอ่ะคือคุ้มค่ากับราคามากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ทุกคนราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ จากราคาปกติ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ ก็เขาออกมาสามเฉดสีลองไปเลือกดูกันได้นะคะ หรือสามารถหาซื้อได้ที่วัตสันบิวเทียมอีฟแอนด์บอยได้เลยค่ะ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยประกอบการตัดสินใจของทุกๆคนได้นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ใครที่อยากให้เราทำคลิปอะไรรีวิวอะไรแต่งหน้าลุคไหนก็มาคอมเมนต์กันไว้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ